ร้อนค่ะ
โอ้ยนั่งอะไรไม่พอ เข้าไปแล้วกันก็จะได้ไม่
เอาไหม
แม่อยู่
แม่อยู่ข้างนอก
แม่ของไปเก็บครับ
เดินออกไปเดินไปแล้วเหรอครับแม่โทษครับขอบคุณครับพี่
ร้อน ทำไมหน้าซีดจังเลย
วางก่อนเลย
เหนื่อยไม่หรอก เหนื่อยมากเลยอ่ะ วิ่งลงบันไดเลย
ด้านหลังถ่ายได้ถ่ายแขกกันก่อนได้นะจ๊ะ
เขามานะ ใครแขวะข้างหน้า
ได้ครับ ไม่เป็นไร
ขา เข้าไปไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับขอให้ความสุขมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ ได้เลย
แพตตี้อยู่ข้างนอก
ถ่ายกันครับ
แพตตี้ใช่ไหมหมากระเป๋าอ่ะ
ได้เอา ลูกคู่ก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องจับ ให้ถ่ายรูปคู่บ้างครับ
ลูกหมูมันจะอึด
เข้ามาเลย มาเลยถ่ายรูปคู่เข้ามาเลย เบื่อรถแถวนี้น่าจะติดแน่นอน
พี่จอยเข้าใช่ไหมเข้าเปล่า ไม่ไม่เข้า ไม่ใช่หรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้นะครับ
พี่นางบอกก็ถ่ายสิ
พี่จอยหรอกขอบคุณค่ะ
ส้มหายแล้วเหรอเอาแล้วพี่อ่านไม่เห็นน่ะ
คนแรก
อ๋อพี่อ่านกล้องมา แบบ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 ไม่ได้ถ่ายแบบแบบ
ครับสวัสดีครับน้องนะครับ Birthday นะครับ ตอนไหนอ่ะ ไปครับแต่ว่าไม่ได้ไปวันที่สามสิบ ก้าง โอเคว่าก็ไปสามสิบป่ะ ไม่ได้บอก ครับ ตอนไหนอ่ะ ร้อนมาก ร้อนมาก ได้คำเดียว ร้อนมาก โยนโยนมาโยนมา แล้วก็ไม่รับเออ
จะได้เครื่องใหม่
อันใหม่มาเนี่ย
ตั้มจาก
คนยังไง
เอาก็พูดเหรอ ฮะ พี่วันอย่างนี้ตั้มบอก
เกี่ยว
ว่าแล้วคือแบบคือ ตั้มอ่ะ หน้าตั้งแต่ขึ้นตั้งแต่กูประมูลแล้ว คือหน้ามันอยากอยากเกรงมันเนาะ
โทรศัพท์ตกครับ ต้องเงยหน้า
ไม่ได้อ่ะ เราได้ไม่ออก
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
น้อยถ่าย
เอาเลย
ทำเป็นสู้นะ มาอวดกองแล้ว
อะไรนนท์ไม่เข้าอ่ะ
ครับ ก็เห็นหัวติดผมเปียแล้วอะ
ไม่ ตั้งบอกว่าเอาใครมา
ครับ
พี่ติ๊ก ถ่าย ถ่ายให้เดี่ยวด้วย
ครับ
เอาพัดลมมาให้น้องดิ
พี่นนท์เข้าดิ
ถ่ายถ่ายได้ปะจะได้เอากล้องตอนนี้ถ่ายได้ปะ
ใครเรียกกัน
งั้นมองกล้องก้อยนะ
มันถ่ายไม่ติดอ่ะตลอด
ข้างนี้มันไม่ได้นะพี่แตม
ครับ พี่ตั้มบอกว่ากัน
บังแน่จอ ก็มาอยู่แนวเดียวกันจังเลย
เอ๊
ก็ถ่ายของเราจากกล้องไอ้นี่ค่ะ มันเดินกัน
ท่านี้คืออะไรท่านี้คืออะไร
เพราะเป็นเลนส์ fix จากใช่ปะมันเลนส์ fix อะมัน
ยังยังไม่ get เลยนะตอนแรกมันไม่ get เลย Picture of the day ครับ โอ้นางเอกนางเอก เอ็ม วี เอ๊ะ มีผมเร็วเล็กๆน้อยๆสิมาเริ่มเพิ่มเลย ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้นั่นคืออะไรวะ
ถูกว่าหนูอยู่ตรงนี้หนูหมุนให้พี่
ครับ
ไม่เปิด
เมื่อกี้ได้ถ่ายที่เต้ไหมตอนเต้เข้าไป เต้ได้มอง
ไม่ได้
ใครถ่ายให้
เหมือนเริ่มตอนแรกตอนแรกมันอยู่ตรง
ใครถ่ายเอ่ย ใครถ่ายเอ่ยใครถ่ายเอ่ย
อะไรวะ
ก็รู้แหละไกลไว้ก่อน
ก็บอกว่าตอนนี้คือยังไม่
ไหน
ไม่นะตรงนี้มันเปียกกันแหละ
เสียงแพ้มืดอ่ะ
โย
อ้าว
อาย มา น้องบอกว่าอาย
ร้อน
พี่ไม่ทันแกทันแต่พัดลมแก
ตอนนั้นหนูยืน
ได้ เรานั่งข้างบนเหรอครับ ไม่เคยรู้ได้ไง
ทำไมเหมือนกัน
ตั้งเป็นสล็อต จริงๆมันมีมันมีคนอัพตั้งแต่ตั้งแต่แบบว่า on air แล้วใช่ ก็ว่าหน้าตาคุ้นๆแล้วก็ไม่รู้สล็อต ว่าจะรีทวีตแล้ว
อ๋ออ๋อไอตัวนั้นน่ะเหรอ ในหนังใช่ไหมได้หนูก็ได้
ครับเซรีน่าเหมือนอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวเจอกันกับฉัน
เหมือนนะ ทำไมคล้ายกั้งอ่ะ ทำร้ายหนูอีกแล้ว
เสือ ไม่รู้ยอม มองบนครับ เสือร้องเฮ้ยครับผมเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา ดีนะ
แพลวแพลวได้แพลว อ้าวแพลว
นะ
แพลวพี่
เรา พี่กั้งดีเลยเหรอครับพี่กั้งเป็นม้าเลยเหรอ จะหมดมาเร็วเร็วมันจะหมดมันจะหมดหนึ่งสอง โอ้ นางเอก เอ็ม วี สวยมากเดี๋ยวแบตหมดทันทีครับ ครับไม่สามารถใช้งานได้แล้วครับผมแต่ถ่ายไปแล้วนะ ครับ ครับได้เหรอ
เอาตีตัวมาเดี๋ยวเอาออกจากนี้ค่ะ
นี่ไงมันน่ารัก จริงเหรอ ครับ
ได้ลง ได้ปลายลง
พี่นาบอกว่าไปแอนนาเราไปถ่ายคู่
อะไรนะ
พี่มีนา
เปิดทางเลยครับ
เริ่มแคบลงไปไหนแล้วอ่ะ
ค่อยๆ
เรียบร้อยแล้ว
ดูการสั่นนะสั่นสั่นนะ
พี่เป็ดไปไหนอ่ะ พี่เป็ดถ่ายแล้วใช่ปะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตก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  แล้ว
อะไรอะไรถือให้เรา
บัตรไม่รีบใช่ไหมพอเดี๋ยวไปกินบอลชอนกัน
อุ้ยไปด้วยอ่ะกินบอลชอน
ครับผม โอ้ที่รัก สองนิ้วสองนิ้ว ครับ
ไอ้ต้องต้อง
แล้วไม่ใช่เหรอเธอถ่ายไปแล้วนี่ ก็ถ่ายไปแล้วไงนี่ไงถ่ายไปแล้ว ครับ แล้วเราทำไมทุกคนต้องเงียบก่อนแบบหนึ่งจังหวะ ทำให้กั้งงงว่าเกิดอะไรขึ้น ครับผมเข้าเลยครับ ได้ครับ
พี่ก้อยอยู่ไหน
โย่ วันนี้ก็สูงจริง ขอบคุณครับนึกว่ากล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดป่ะครับไม่ใช่
เจ เจ
ข้างไหนฮะ
ว่าจะได้
กล้องไหนครับเนี่ย
เจเจเล็งตรงนี้นะดูดู ดูเจมองนี่นะ
มองนี่ไม่ได้หรอ
มองไม่ได้เลย โทรศัพท์คนไหนโทรศัพท์คนไหน
เขาจะเอาทุกกล้องค่ะแต่พอดีกล้อง
ส่งแล้ววันนี้
กดอันไหนวะ
กดตรงนี้กดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
มาถ่ายหมดแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ตากล้องไม่ได้ถ่ายเลย
ตากล้องไม่ได้ถ่าย
มองไหนมอง
ยายกล้องเออทำไมเขา
เป็น
นี่
ไม่เรียกว่ายายกล้องอ่ะเขาเรียกว่ายายกล้องมาไม่เรียก
ผู้ชายเหรอ
มองในจอไม่ได้มองคนนี้
ไม่ใช่ ดูจากหน้าก่อนแล้วก็เป็นย่าไม่เป็นแขก
นี่เหมือนถ่ายก้างคนเดียวเลยอะแบบเบี้ยวมาด้านนี้อะ
อ้าวทำไมเธอไม่ขอล่ะ
จริงๆโฟกัสก้างคนเดียวอะ
ให้พี่เหรอ ขอกินซีอิ๊วขอ
ตายแล้วแกอัดคลิปไว้ใช่ไหมฉันนินทาน้องนี่ได้ยินหมดเลยใช่ไหม
อาชิว ขอบคุณครับอาชิว เออ
เลวร้ายที่สุด
ปัดไม่อาบน้ำให้น้ำน้ำไหนอ่ะ
อ่า
แกคลิปลงเดี๋ยวคนก็รู้อ่ะสิ
ไม่เป็นไร
ฉันนินทา
สวัสดีครับคุณน้ำครับตอนนี้ตาหยีมาก คอนแทคนะครับผมคุณน้ำคุณน้ำพี่อะไรเรียก
ขอบคุณค่ะ น้ำ
บอกว่าคุณน้ำ เย้ ครับผม ไป ได้เลยได้เลย เออให้มันได้ ขอบคุณครับ ไป รถติดแล้วอ่ะตอนนี้ ซูม เล่นซูมอ่ะเล่นซูมอ่ะ ช็อกโกแลตติดคอพูดไม่ทัน ได้แล้วมันจะตรงไหนได้ ตรงนี้ได้ไหม พี่นะต้องอยู่ข้างนอกไงหรอ
ได้ได้อยู่เล็งได้
หรือว่าจะตรงนี้แล้วพี่นะ
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนู้นนะ
เราเราเนี่ย พี่ไปอยู่ข้างหน้าข้างหน้ารัชดาแล้วเดี๋ยวพอทุกคนวิ่งออกมาตอนจับมืออ่ะพี่ก็ถ่ายรูป
โอเค
โอเคตลกมาถ่ายตั้งตรงนี้แหละ
คนล็อกกันหน่อย เออเนี่ย background โอเคเลยอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
มานี่ครับ
หน้าเหมือนเลยอ่ะ
ก็มีตัวนี้นะ เรื่องเพียนา ใส่คอนแทคเหมือนกันนะ มา ถ่ายรูปไหมครับ เปิดเปิดทางด้วยครับอย่ามา ถ่ายรูปเร็วตรงนี้ไม่ต้องรีบถ่ายเดี๋ยวรถติดเร็ว ถ่ายก็เอ่ย ถ่ายก็เอ่ย
อีพวก วี ไอ พี
พี่อาจารย์มันมืดไหมคะ
ฮะ
มันมืดไหมคะ
มืดป่ะ โอเคเหรอ
โอเค
ถ้าไม่อยู่ตรงนู้น
หนึ่งสองสาม ไม่ทันแล้วรถติดมากเลยเนาะ เมืองไทย อะไร ไม่อยู่แล้ว ระวังรถระวังรถ ระวังรถครับ
ผิวก็มีไข่ขาวพี่ก้อยมีไข่ขาว
โอเค เหมือนมันอยู่คณะลูกไก่
ทัวร์จีนทัวร์จีน
กุ้งตักกุ้งตักกุ้ง
น้องก้างอย่าไปเซลเขา
ไปหาไม้มาชู
ระวังรถครับระวังรถซ้าย
ทัวร์จีน ที่คิงพาวเวอร์วันนั้นอะ
ก็ไปได้ ไปได้ก็ไปได้
น้องก้าวมาให้ไปด้านนี้ ระวังรถ
ไททานิก สวัสดีครับ โอ้ สลิมฟิตมาก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่รู้ไปทำอะไร อย่าลงนะ
ทำไมพูดจา ไม่มาหาเรา ไปก่อนวางตาแล้ว ไม่มาหาเรา
จริงเหรอโอ้ยสวยสาวสวย
ไม่
ครับพี่ได้พี่เหรอ
เดี๋ยวแช่ตู้เย็นด้วยนะ
ตกลงเป็ดกับกั้งมันเจอกัน มันน้ำเค็มกับน้ำจืดนะบ๊ายบาย
ปล่อยไปเถอะ
มอไซค์มีมอไซค์บ๊ายบาย
เสร็จน้องยังไม่ติดรถไม่ได้ไป
กำลังดูตัวเองอยู่
เราแล้วติดนานๆนะ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ
เสียงเพลงมันจะไหนอ่ะ
จ่ายตลาดเหรอคะ
ไปแล้วนะ
โอ้ยน้องไม่มองหน้าเลย
อ้าวเฮ้ย ลงมา
ไหนอ่ะ